ว่า
โอ้
<laughs> ศูนย์สี่หก
ศูนย์สี่หก
หกสี่ศูนย์
หกสี่ศูนย์หรือศูนย์สี่หกอยู่วัดน่ะ
อยู่วัดเมื่อนั่นน่ะ
เออ
ถือว่าล่ะ
ถึก
นั่น
นั่น
อันงวดนี้อันคิดว่ามันสิออกอันสามสอง
ศรีสะเกษตัวจะว่าหกสี่ศูนย์นั้นได้มาไป
หันตัว
ได้ตัวใด
การ บัดนี้เพิ่นหันว่าคือหลายตัวแท้ทั้งหกเจ็ดพันว่าหลายตัวพุ่นเนาะ
หกเจ็ดเรามีอย่างแน่ที่ว่าหลายน่ะ
กันนี่ลาอันหกเจ็ดแล้วก็หนึ่งหาหนึ่งว่าสั่น
เลขปูศรีสะเกษน่ะโอ้พี่น้อง เอฟ ซี จำได้บ่คุณยายที่เราบอกเลขอยู่วัดเมื่อนั่นน่ะเมื่อบุญเขาสาก
<laughs>
เรามาห้องบอก
บ่แม่นบนขอสาก
บุญนั่นคันกาซาหันละ
โอ้บนขอสากบนขอสากเนาะอืมบนขอสาก
อืม
อืมบุญเขาสากนั่นล่ะเนาะเฮาพ่วมสิออกมาเอาเขาสาก
อืม
แม่น
กันอยู่นั่นน่ะแล้วเรามาบอก ตัวใดก็เฮืองวด
<laughs>
จำได้บ่จ้า
จำได้
ถือกบ่บาดนี่
ถือ
ถือกหลายปานไหน
มันหลายดอกพอได้ใช้
อืมเอาเอามาเว้างวดนี้ล่ะงวดวันที่หนึ่งตุลานี่ ตัวใดจ้าสิซื้อตัวใด
งวด นั่นแล้วมันหลายตัวแต่ยังว่าแต่ว่าสิเอาตัวใดแท้ๆแต่ว่าหันนั้นเดียวมาแล้วสี่ศูนย์
ให้ละเดียว
นั่น
ใส่นั่นทั้งใด
อันเฮียนหลังงามๆนี่
ใส่หลังงามๆใด
เนี่ย
นั่นน่ะเฮียนหลังงามๆน่ะ
อืมนั่นน่ะ
นั่นหลังงามๆน่ะ
แมน
หลังสองสั้นเนี่ย
แมน
เอ้าเพิ่นแม่นติ
แม่น
ที่
มันได้เรื่อยดิหัน
เพิ่น
ที่
ทีละสองสามหมื่นผุดดิ
เดียวตัวใดล่ะ เอาบ่
ที่
มันธรรมดา
นั่นน่ะนั่นน่ะพ่อใหญ่ที่ย่างออกมานั่นบ่
แม่น
นั่นที่
นั่นบ่
นั่น
ได้มาจากหันแม่นบ่เดี๋ยวนี้
คนเดียวคนเดียวมาแล้วงวดนี้
คนเดียวมาแล้วมามาพ่อใหญ่มาพี่
นี่เพิ่นว่าเพิ่นถือเลขน้ำเจ้า
เพิ่นถือกเรียกน้ำเจ้า
เพิ่นว่าเจ้าบอกเลขแม่น
เบิ่งเอาพี่น้องเฮียนหลังงามๆบ้านเลขที่ห้าสิบแปดตัวนั่นน่ะแม่นบ่ปา
ห้าแปดนั่นแล้ว
ด
อ้อ
ถือกหลายมาได้ละพ่อใหญ่มันห้าสิบแปดน่ะฮะ รถก็ห้าแปด บ้านเลขที่ก็ห้าแปดอีก ทับหยังบ้านนี่
ถือว่าได้ใส่เพิ่นว่า
ทับหยังนั่น
ครับ
ทับแปดอีก ป้าดโธ่
บอกนะ
ฮะ
ฮะ
แปดแปดมันออกแล้วเนาะ
บอกนะว่านี่
อ่า
ว่านี่บอกนะว่า
ปัด
นี่ดีคุณแม่นี่แล้วว่าเจ้าบอกเลขแม่นอยู่นี่นะ เจ้าคือว่าเจ้าเดียวแล้ว
มันไก่อยู่แต่ว่ามันบ่ทันได้มั่นใจคักนะ
หืม
เอามือนี่ได้ตัวตัวไหนมือนี่มือรุ่นสิมาหาอีก
ตัวใดคุณตา
โอ้ยจากมันสิ บ่ทันได้กล้าบอกไง
เอาลองเว้าออกมาเบิ่งดู
เจ้าคือว่าสี่ศูนย์
ว่าตัวกับที่จีน่ะ
หืม
เงี้ยนหลังใหญ่ๆ สองสั้น ถือกสู้งวดว่าหันถือกหลายมาได้ก่อคุณตา
งามงามเฮียนงามงาม
โอ้ยถือกับบ่หลายดอกเพราะอะไรนั่นละ
พ่อได้หยังเดี๋ยวนี้
พอได้ซื้อแนวใจบาท
อะไร เพราะอะไรใส่บาตรแต่อย่างนั้นละ
โอ
อืมคุณน่ะ
้ยหูจักมอง แรงแม่นเหรอเด้อพี่น้องบาทนี่ คุณยายนี่ก็บ่ธรรมดา
ว่าได้ขึ้นเงี้ย เขาให้มาบอกเรื่อง
ฮะ
ว่าเราจะวังจะขึ้นเงี้ยเขายังมาบอกเราเฮ็ดบุญเงี้ย
ครับ
น้อยออก ตรงเลยนะเหมือนกัน
งวดนั้นติ
แต่ว่า ผู้อยู่น้ำมันบ่เรื่องนี้บ่ได้
เมื่อนั้นแห้งตรงคักเนาะโอ้ย
ยังพี่ อืม เอา
ปัดโท
งวดนี้นะเดียวตัวใดคุณยายเราบอกว่านั่นมองผู้คนบอกเลขแม่นว่าสั่น
<laughs>
ตัวใดตา
จะเป้านั่นได้มือรุ่นกันนะ
เอาล่องว่ามาสกอน
เออว่ามันก็บอกคือว่านะ
ตัวใดจ้า เพราะท่านได้ยินอยู่
ว่าเพื่อนนั่นมักก็มีแต่ว่ามักที่จีนนะ
อ่า
ว่าที่จีกันนั่น ที่ศูนย์นะมันศูนย์กับหนึ่งอยู่นำกัน
อืม
ได้มาแต่ไส
เออว่าผู้ใดตายว่าเขา
ได้ความฝันความคิดเจ้าของนี่ล่ะคิดเอา
สิบสี่แม่นละแม่นละ
หน้าอยู่ใกล้ ดงบอดินี่
แต่ว่ามันกับมันบอกนี่บ่ขึ้นมาลงขันล่างมันล่างบนบนนี่ปูอยู่วัน
นั่นน่ะ
เอออยู่
เขา
จ้า
สาเฮียน
อยู่แดนเดียวกันเนาะกับดงบอเนาะว่าดงบอ
โอ้ยศาลาหลังนั้นก็เฮาตัวเป็นปูพระหมู่เฮ็ดอยู่
จ้า
นั่นน่ะ
บอกทุกงวดแต่ว่า
แต่ว่าเลขตัวนี้นี่ฟันบ่ตา
มันน่ะนาน
มันเป็นยังไง
มันฝันมันมีนั่นอยู่นะ
หนึ่งสี่หนึ่งสี่
หือ มันมีเส้นอยู่
ฝันมัน
หนึ่งมันจะบ่เป็นศูนย์บ่
จากหนึ่งมันสิเป็นได้เจ็ดกับศูนย์มันนี่
กูคนมาศูนย์เสียมาอยู่
โอ
เจ้าเป้า
้
บ่ทันมั่นใจคักนะ มันจะจากเมื่อหลัง
ไว้เหลืออยู่บ่โดนละมื้อนี้ก็ยี่สิบเจ็ดแล้วเนาะ
เมื่อนั้นไปหารอยซื้อว่ามันออกกันหกหนึ่งซื้อใส่ก็บ่ได้เมื่อตลาดนัดพอดี ไปไปพ่ออีดีแม่ได้หกหนึ่ง มาอยากได้หกหนึ่งหนึ่งหกได้ท่าน มาได้เนี่ยมาหาแต่ว่าซื้อลอตเตอรี่อยู่มันถืออยู่ ตัวมันออกลังหกหนึ่ง
อืม
ค่ะ
ซื้อลอตเตอรี่มันซื้อใต้ดินอีก เพราะว่ามันถือทั้งลอตเตอรี่ทั้งใต้ดินตัวนี้เลยถือเขาเรียกกัน
ครับ
ท้ายสามหัวสามตัวอีกเนาะ
อืม
สามตัวหัวอีกโอ้
เรียกรถแห้งออกดูเนาะออกจน
อืม
โอ
รถออกหลายเทื่อแล้ว
้
ตาตาหลีกทางรถหลบมา
ถอยมาถอยมา
ถอยมาถอยมา
แสดงว่า
มันอะนะ
อยู่นี้อยู่นี่พี่น้องบ้านนี่อยู่นี้บัดใด อยู่นี่มองมองเลขแม่นน่ะ
มันนั่นเป็นน้ำเพียน้ำมันนี่
คุณยาย คุณยายสิซื้อตัวใดสิซื้อน้ำเหล้านั่นบ่
กับบ้าน จังว่ามันหลายตัวนั่นล่ะกับว่าสิซื้อนี่ล่ะบ่มักเลขสูงนะ
อืม บ่มักเลขศูนย์เสี่ยวหยังใส่
บ่มักเลขสูง
บ่มักเลขสูง
โอ้บ่มักเลขสูง
ไปซื้อสวนสวนก็ว่ามาสูง
มักเลขต่ำๆ
อืม
สิซื้อตัวใดล่ะต่ำๆ
เฮ้ยเฮ้ยลบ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 
สองสามสามสองนี่ล่ะ
ตัวใด
กับหนึ่งสี่น้ำเหล้ากับสี่ศูนย์
ปากกาที่ตัดไล่รถดิมึงเนี่ย
สิซื้อเอาตัวใดก่อนคุณยาย
สามหนึ่งโอ้ยสามสองสองสาม แล้วก็หนึ่งสี่ สี่หนึ่งสี่ศูนย์ศูนย์สี่ท่อนตัว
อืม
สามคู่บ่หลายดอก
ซื้อน้ำคุณตานี่แม่นบ่น้ำ
อืม
เอา
แต่ว่าหานักเตียบอกว่าซื้อดิกาว่าเลขก็เอาตัวออกไปจังตัวหาเลาะซื้อโอ้ย
อืม <coughs>
บ่ท่านบ่มีจ้อย ถ้าซื้อใกล้ไหลแม่นบ่
เขาว่าอยากขายให้แล้ว
อืม
อืม
เต็มนะ
อันหนึ่งหกหกหนึ่งอันตีมันกามแห้ง
อืม
มันมาเป็นเกียร์ตัว
เอามือนี้มือนี้ได้
ซื้อเศร้าบาทจังไดยังว่าถือกับวัน
ได้หนึ่ง หนึ่งสี่คือสี่คือ
ได้ ได้สิบสี่ละมาสิบสี่แล้วก็กลับไปกลับมาละ
ครับ
อืม แต่ว่าว่าอยู่แต่ว่าต้นมากคือว่าใครซื้อเลขหลายตัว
ว่าท่านได้ไปถามเสี้ยนอีกเสี้ยนหนึ่งไปอยู่พุ่นโดงสังหินพุ่น
ครับ อืม อืม
หนึ่งสี่สี่หนึ่ง สี่ศูนย์ศูนย์สี่บ่ตา
เออมา คำว่าเป็นศูนย์กับเป็นหนึ่งนะคือว่า
โอ
เออเออ้มันก็ต้องเป็นหนึ่งมันก็ต้องเป็นศูนย์คือว่า
เออเอานี่คือเลขมัก คุณตา คุณตาดงบ่อดงสางหิน หน้าแดนดงสางหิน ฝันแม่น ให้แม่นเพิ่นให้มาตลอดบ่
เพิ่นโดนๆมันจะให้ทีหนึ่ง
ครับ
คันเพิ่นมาบอกนี่บ่พลาดเลยดิ
อืม
บ่ขยับเลยบ่ขึ้นบ่ลงคันว่าสองก็เป็นสองหนึ่งก็เป็นหนึ่งเลย
แต่ว่าตรงกับ
อันนี้เพิ่นมาบอกบ่หนึ่งสี่นี่
อันนี้นั่นฝัน
เพิ่นมาบอก
ฝัน
ฝันแต่ว่าบ่มัน
ฝัน
สิบ่แม่นเพิ่นบอกหรอกแต่ก็บ่มาเพิ่นเอื้อนหาโลด
อันนี้เราฝัน
อืม
บุญบุญว่าดิคันปู่สังเห็นนะ
อืม
เจ้
เอื้อนหาโลด
สำคัญดีนี่
อืม
คิดว่างั้น ผู้ใดมาปั๊มต้นขามกูเกี่ยวมันไปเลี้ยงสร้างมันตายมันน้ำมูไปนำกัน
<laughs>
โอ้
<laughs>